Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก๊อฟจะมาทำ Pick a Deck ให้เพื่อนๆเล่นกันในหัวข้อ เขาคนนั้นนะคะ เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาอยู่ในตอนนี้เวลานี้นะคะ เราลองมาเช็คพลังงานเนาะ มีสามกองนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม เป็นรูปดาวหมดเลยนะคะ เลือกที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะคะ แล้วก็ขออนุญาตนิดนึงนะคะ เพื่อนๆที่ถามกันเข้าไปนะ ในแอดมินนะคะ ที่แอดมิน เอ่อ ไลน์นะคะ ว่ายังคงรับบริจาคอยู่ไหม ยังคงรับเงินทำบุญร่วมทำบุญได้อยู่ไหม ยังรับนะคะ ก็โอนเข้าไปที่ศาลเจ้าได้เลยนะคะ แล้วก็แปะสลิปมาไว้ที่แอดมินก๊อฟ แล้วเดี๋ยวทางก๊อฟจะเป็นคนส่งสลิปอะค่ะ ให้กับทางทางศาลเขาได้รับทราบนะคะ เพราะเขาต้องไปรวมยอดนะคะ ที่จะเอาไปไปซื้อโลงศพ ไปซื้อข้าวสาร ไปไปบริจาคอะไรประมาณเนี้ยนะคะ จะแจ้งไปทางเพจเลยก็ได้ หรือว่าจะแจ้งไปที่ ไลน์ดูดวงส่วนตัวของก๊อฟก็ได้นะคะ ยังคงรับอยู่นะ ถึงได้ถึงวันที่หนึ่งที่สองนี่แหละค่ะ เพราะว่าไปวันที่สองกรกฎาคมนะคะ ก็ท่านใดสนใจอยากจะร่วมบุญก็โอนเข้าไปได้นะคะ ที่ศาลเจ้าที่ก๊อฟได้โพสต์ไว้ในชุมชนนะ ถ้าใครไม่รู้ก็ไปดูในเพจ Facebook ได้ Lida Tarot หรือใน ไลน์ส่วนตัวก็ได้นะคะ เอ้ยไม่ใช่ ไลน์ส่วนตัว ไลน์ดูดวงนะคะ ไทม์ไลน์อะค่ะ โพสต์ลงไว้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะคะสวัสดีค่ะ มาดูกองแรกกันนะคะ ว่าเขาคนนั้นเขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา มาดูกัน เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ ตอนนี้ คิงถือถ้วย The Emperor The Moon Death High Priestess นะคะ ควีนถือเหรียญ สองถ้วยสามเหรียญ หกไม้เท้า ไนท์ถือไม้เท้านะคะ ใต้สำรับเป็น The Sun คนคนนี้นะคะ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณ เขา สิ่งที่เขาคิดกับคุณ โทษทีนะคะ สิ่งที่เขาคิดว่าคุณรู้สึกกับเขา อ่า เขามองว่าพลังงานบางคนจบกันไป เลิกกันไป หรืออะไรประมาณเนี้ยนะคะ ได้เช่นกันนะ เขามองว่าตอนเนี้ย คือเขารู้นะว่าคุณยังรักเขา ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์บางคนอาจจะไม่ชัดเจน หรือบางคนอาจจะเลิกกันไปแล้ว หรือยังคงคลุมเครือกันอยู่ว่า ความสัมพันธ์นี้คือเหมือนกับมันมีในเรื่องราวของความไม่ชัดเจน ความไม่มีสถานะอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เขารู้สึกว่าคุณน่าจะ คุณน่าอยากจะ คุณน่าจะอยากเลิกกับเขาอะ เขามองแบบนี้นะ ว่าการที่เขาไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณ หรือการที่เขาปล่อยให้คุณเป็น High Priestess น่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ยอมแสดงออก ความมีอีโก้ของเขาเนี่ยนะคะ การเป็น The Emperor การไม่ยอมแสดงความรัก การไม่ยอมตัดสินใจ เขาเข้าใจว่าคุณคงอยากที่จะตัดเขาแล้วแหละ คุณคงไม่ได้รักเขาอะไรมากมายแล้ว นะคะ คุณคงไม่ได้รู้สึกแบบอยากที่จะกลับมาเป็นคนรักกับเขาเหมือนเดิม นะ เพราะว่าความที่เขากระทำกับคุณน่ะ นะคะ ทำกับคุณไว้อาจจะทำให้ในเรื่องของความรู้สึกของคนที่ไม่ชัดเจนสักที แสดงความรักก็ไม่แสดง สถานะก็ไม่ให้ จะเอายังไงก็ไม่เอา เขาก็เลยรู้สึกว่าด้วยความที่เขาเป็นแบบเนี้ย ไม่ยอม ไม่ยอมที่จะแสดงออกอะไรบ้างเลย ที่ในเรื่องของเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่ว่าจะพัฒนายังไง จะให้มันไปทางไหนอะไรประมาณเนี้ย เขาก็เลยมองว่าคุณน่าจะรู้สึกแบบอยากจะจบ อยากจะตัด อยากจะเลิกกับเขาแล้ว เขามองว่าคุณทำไมดูเหมือนแบบ นะคะ ในบางคนนะ บางคนเขาก็มองว่าทำไมคุณถึง ไม่ให้ความชัดเจนกับเขา นะคะ ทำไมคุณถึงดูแบบเหมือนอยากจะเลิกกับเขา หรือบางคนเขานั่นแหละกระทำคุณที่ไม่ให้ความชัดเจนกับคุณ เขาก็เลยกลัวว่าคุณน่ะจะเลิกกับเขา นะคะ แต่เขายังมั่นใจว่าจริงๆแล้วคุณก็น่าจะยังรักเขาอยู่บ้างนะ ถึงแม้ว่าจะ จะเลิกกันหรือไม่ชัดเจนหรือสถานะไม่มีก็ตามอ่ะ แต่เขาก็ยังมั่นใจว่าคุณก็ยังคงเป็นคนที่ยังคงมั่นคงกับเขายังรักเขานั่นแหละ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเพราะตัวเขาอะที่เขาดูเย็นชากับคุณดูอิกนอกับคุณนะคะ ดูมีอีโก้กับคุณไม่ยอมเปิดเผยความรู้สึกให้รู้ ไม่ยอมเปิดเผยธาตุแท้ว่าจริงๆแล้วอะรักหรือไม่รัก ก็เลยทำให้ อันนี้คือสิ่งที่เขามองนะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าคุณคงจะไม่ทนกับเขาแล้วมั้ง แต่ตัวเขาอะอยากจะไปต่อกับคุณ นะคะ คือตัวเขาอยากที่จะทำให้มันสำเร็จนะ แต่ด้วยคนคนนี้เป็นคนที่ไม่ชอบแสดงออก นะคะ เขาก็เลยคิดตรงกันข้ามกับความรู้สึกเขาอะค่ะว่าคุณก็น่าจะอยากเลิกกับเขาแล้วแหละ คงไม่ได้อยากที่จะสานสัมพันธ์หรือไม่ได้อยากจะสร้างฝันเห็นไหมคะ สามเหรียญ คงไม่ได้คิดที่อยากจะสร้างฝันสานฝันไปกับเขาแล้ว นะคะ เพราะว่าตัวเขาเองเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ทำดีอะไรกับคุณมากมายนะคะ ที่ผ่านมา และในบางพลังงานเขามองว่าตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ ที่ไม่ยอมให้ความชัดเจนกับเขาสักที เขาก็เลยรู้สึกว่าหรือคุณไม่ได้รักเขา มันเป็นได้สองพลังงานนะ นะคะ บางพลังงานเขาก็คิดว่าคุณไม่ได้รักเขาเหมือนที่เขารักคุณ ทั้งๆที่เขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนกว่านี้ แต่คุณกลับเก็บเขาไว้เป็นคนที่เหมือนกับเป็นคนในความลับ เพราะว่าพลังงานมันไว้เวอร์ซ่ากันได้นึกออกไหมคะ บางคู่บางคนเป็นพลังงาน คุณเป็นคนกระทำเขาก็ได้ ไม่ใช่เขากระทำคุณฝ่ายเดียว นะคะ เนี่ยก็คือเป็นพลังงานของเขาที่เขารู้สึกว่า คุณน่าจะแบบ ไม่ได้รักเขาเหมือนที่เขารักคุณน่ะ คุณไม่ยอมให้สถานะสักที ทำไมคุณถึงไม่ให้ความชัดเจนสักที ทำไมคุณถึงไม่คิดที่จะไปต่อกับเขาแล้วหรอ ไม่อยากจะสานสัมพันธ์กับเขาแล้วหรอ แต่เขาอยากที่จะไปต่อกับคุณ อยาก อยากแบบสมหวัง อยากสำเร็จ อยากแบบพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปแบบอย่างยั่งยืนนะ สองถ้วยเขารักคุณมากนะ แต่ทำไมคุณถึงไม่แสดงออกให้เขารับรู้บ้าง ถึงไม่ให้สถานะเขาบ้าง ในบางพลังงานอะนะคะ บางคนก็เป็นเพราะตัวเขานั่นแหละค่ะ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณคงไม่ทนกับสถานะที่ไม่ชัดเจนแบบนี้แล้วนะคะ คุณคงอยากจะเลิก แต่เขารักคุณแล้วเขาก็อยากที่จะเอาชนะใจคุณ เนี่ยคือสิ่งที่เขามองตอนเนี้ยนะคะ มันเป็นได้สองพลังงานนะ ต้องบอกก่อนว่า ไวเวอร์ซ่ากันได้นะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้นะ ก๊อฟกำลังจะบอกว่าถ้าคุณมีพลังงานประมาณนี้นะ เปิดใจนะคะ หันหน้าคุยกันนะ เพราะจริงๆแล้ว คนคนนี้รักคุณ ไม่ว่าคุณจะคาราคาซังหรือคุณจะเลิกกันไปแล้วยังไงก็ตามนะคะ แต่เขามองว่าคุณคงไม่ต้องการเขาแล้ว แต่ถ้าคุณต้องการอ่ะคุณก็ลองเปิดใจดูเนาะ หรือแม้แต่กระทั่ง ถ้าเขาเป็นฝ่ายที่แบบกระทำแบบนี้กับคุณเองอ่ะ ที่ทำให้รู้สึกว่าคุณไม่เป็นที่ต้องการเขา อันเนี้ยเขาเองเขาก็คือเข้าใจในอีกแบบ เข้าใจกันคนละแบบอะ นึกออกไหม เข้าใจกันคนละอย่าง การแสดงออกความคิดการกระทำมันสวนทางกันหมดเลยนะ คู่เนี้ยที่มาดู มาดูใน ในกองแรกเนี่ยนะคะ มันออกจะงงๆเนอะ แต่คุณฟังดีๆนะคะ เพราะก๊อฟจะอ่านเป็นสองแบบนะ แบบที่เป็นฝั่งคุณกับแบบที่เป็นฝั่งเขาอะ เพราะว่าพลังงานบางคู่บางคนน่ะ ไม่ได้ว่าคุณเป็นผู้ถูกกระทำฝ่ายเดียวไงคะ บางทีคุณก็เป็นฝ่ายกระทำเขาด้วยเช่นกัน ก็ประมาณนี้นะคะ คือเขา เขามองว่าคุณยังอยากที่จะไปต่อกับเขาไหม หรือว่าคุณอยากจะจบแล้ว หรือว่าคุณจะไม่ จะไม่สานสัมพันธ์กับเขาแล้ว คุณหมดรักเขาแล้วหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ เนี่ยค่ะ คือพลังงานของเขาเลยนะคะ ก็ฝาก Subscribe ไลค์ แชร์ให้ก๊อฟด้วยนะนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ lida underscore tarot เข้าไปได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูกองที่สองกันนะคะ ว่าเขาคนนั้นเขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะตอนนี้ เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ ห้าไม้เท้า The Lovers นะ Queen ถือถ้วย Justice Queen ถือเหรียญนะคะ หกเหรียญ สี่ไม้เท้า เจ็ดไม้เท้า King ถือถ้วย แล้วก็เก้าถ้วยนะคะ ใต้สำรับเป็น Temperance ค่ะ คนคนนี้เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา เขาคิดว่าคุณน่ะรักเขา คุณอยากแต่งงานกับเขา คุณอยากเป็นครอบครัวกับเขา คุณอยาก คุณรู้สึกว่า คุณคิดไปถึงอนาคตกับเขา อันเนี้ยคือสิ่งที่เขาคิดนะ ต้องบอกก่อนว่าคือสิ่งที่เขามองคุณเข้ามานะคะ ว่าคุณค่อนข้างมีความมั่นคงกับเขา แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า เขาเชื่อว่าคุณน่ะมองเขาเป็นเหมือนคู่ เป็นคู่ชีวิตคุณ เป็นคู่พรหมลิขิตของคุณนะคะ สี่ไม้เท้า ขยายกับไพ่ The Lover เขามองว่าคุณน่ะ เชื่อในเรื่องของพรหมลิขิต เขาคิดว่าคุณเชื่อว่าตัวเขาเป็นเหมือนกับพรหมลิขิตรักแท้ของคุณนะคะ อันนี้คือที่เขามองคุณเข้ามานะคะ แล้วเขาก็มองว่าคุณกำลัง กำลังต้องการที่จะให้เขาอะทำอะไรให้มันเป็นรูปเป็นร่างให้มันชัดเจนนะคะ เหมือนกับคุณต้องการให้เขาแบบ แสดงสถานะหรือแสดงความชัดเจนในเรื่องของการแต่งงาน ในเรื่องของการสร้างครอบครัว ในเรื่องของการมีคอมมิตเมนต์ อะไรประมาณเนี้ย นะคะ ซึ่งตัวเขาเองอะเขาก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาก็อยากให้มันเป็นไปแบบนั้นละค่ะ แต่เหมือนกับตอนนี้เวลาเนี้ยเขาอยู่ในกรอบของตัวเองอยู่ เขามีบางสิ่งบางอย่างที่ยังคงตีกรอบตัวเอง อาจจะมีในเรื่องของความคิดบางสิ่งบางอย่าง นะคะ ที่ไปกักกันความคิดเขาไว้การลงมือทำมันก็เลยค่อนข้างอาจจะยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่าง นะคะ อาจจะมีปัจจัยเรื่องตัวเงินเรื่องอะไรมาเกี่ยวข้องด้วยยังไงก็ตามแต่ แต่เขารู้สึกว่าคุณน่ะรักเขารักเขามาก กองนี้นะค่อนข้างจะออกแนวแบบหลงตัวเองนิดนึง นะคะ เขาเชื่อว่ายังไงคุณก็รักเขาต่อให้บางครั้งเขาอาจจะดูแบบขี้หงุดหงิดใส่คุณหรือดูแบบไม่ค่อยแบบอารมณ์แปรปรวนใส่คุณหรือแม้แต่กระทั่งเป็นฝั่งคุณก็ได้นะ นะคะ แต่คุณก็ยังคงรักเขาถึงแม้ว่าบางครั้งนะไม่รู้ว่าใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยดูเป็นคนเจ้าอารมณ์หรือมีอีโก้ไม่พอใจบล็อกไม่พอใจปิดกั้นไม่พอใจแบบหนีเฉยอะไรประมาณเนี้ย เขารู้สึกว่า ถึงแม้ว่าแบบบางทีคุณหรือเขาก็ได้อาจจะทำนิสัยที่ไม่น่ารักใส่กันอะนะคะ แต่เหมือนคุณก็พยายามที่จะไปต่อกับเขาถึงแม้ว่าบางครั้งเขาอาจจะ ไม่ได้ทำอะไรให้คุณสบายใจสักเท่าไหร่ไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับคุณ แต่เขาก็มั่นใจว่าคุณยังคงรักเขา คุณไม่ทิ้งเขาไปไหนหรอก นะคะ เพราะเขามองว่า คุณเชื่อว่าเขากับคุณน่ะเป็นคู่กัน <laughs> อันนี้เป็นพลังงานแบบนั้นจริงๆ นะคะ แล้วเขาก็มั่นใจมากๆด้วยว่าคุณคงไปหาใครที่ให้ความสุขกับคุณได้เท่าเขาไม่ได้แล้วแหละ เขามองว่าคุณคิดแบบนี้ว่าคุณกับเขาเหมือนเป็นคู่กันนะคะ ทั้งไพ่ The Lovers นะคะ แล้วก็ไพ่ Queen ถือถ้วย King ถือถ้วย นะคะ ต่อให้บางครั้งอาจจะดูเหมือนมีกำแพงกันบ้าง บล็อกกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง นะคะ แต่เขาก็มั่นใจว่ายังไงคุณก็รักเขา ยังไงคุณก็จะไม่มีทางเลิกกับเขาหรอก คนคนนี้เขาเชื่อมั่นแบบนั้น <coughs> โทษทีนะคะ เขาเชื่อมั่นแบบนั้น แล้วเขาก็มองด้วยว่า คุณเป็นคนที่เหมือนกับทำเพื่อเขาได้ทุกอย่างอะ คุณสามารถเป็นความสุขของเขาได้ในทุกๆเรื่องนะคะ ให้ทั้งความรัก ให้ทั้งความสุขด้านอื่นๆ มั่นคง ความมั่นคง การเงิน การทอง เขามั่นใจว่าคุณมีทั้งความจริงใจ คุณมีทั้งความรัก คุณมีทั้งความมั่นคงให้กับเขามากมาย คนคนนี้คือมั่นใจมาก มั่นใจระดับระดับสิบเลยนะ นะคะ แต่เขาเชื่อมากว่าตัวเขาก็เชื่อเช่นกันนะ เขามองว่าคุณเชื่อในเรื่องของพรหมลิขิตรักแท้ระหว่างเขาและคุณ ตัวเขาเองเขาก็เชื่อแบบนั้น แล้วเขาก็มั่นใจด้วยว่าสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่อะ คือคุณพยายามอยากเหมือนอยากแต่งงานกับเขา อยากเป็นคู่ชีวิตกับเขาอะ อยากมีความสุขที่สดใส เขามั่นใจว่าคุณมองว่าเขาสามารถเป็นคู่ชีวิตหรือเป็นหัวหน้าครอบครัวที่สร้างความสุขให้กับเขาได้เนี่ย เขามองแบบนี้ เขามองว่าคุณมองเขาดีมากอะนะคะ แทบจะไม่มีในด้านลบเลยด้วยซ้ำนะคะ พลังงานเขาก็ประมาณนี้เนาะ แต่กองนี้จะเป็นลักษณะของคนที่เหมือนกับว่า จะใช้คำว่าเข้าข้างตัวเองก็ได้นะคะ แต่มันก็มองว่าดีนะ เขามีทัศนคติเชิงบวกมากๆเลยค่ะ เขาไม่ได้คิดลบกับคุณน่ะ แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นว่าเขาก็ดีพอที่คุณจะรักเขาอะนะคะ คุณก็ดีพอที่เขาจะรักเช่นกันน่ะ คือความคิดของคนคนนี้เลย เขามองว่าเขาสามารถให้ความสุขกับคุณได้ แล้วคุณเองก็เชื่อแบบนั้น เขามั่นใจอะ ใช้คำว่ามั่นใจตัวเองมากอะค่ะว่า คุณเชื่อว่าคนคนนี้นะคะ จะสามารถนำพาชีวิตคุณไปสู่ความสุขความสำเร็จนะคะ ไปสู่ความรักที่มั่นคงยั่งยืนและมีความสุขสดชื่นชื่นมื่นสดใสมากๆ คุณเห็นไหมคะ เนี่ยคือไพ่การแต่งงานไพ่ครอบครัวมาขยาย The Lover อีก เขามอง เขามองเลยค่ะว่า เขารู้สึกว่าคุณอยากแต่งงานกับเขามาก คุณอยากได้เขาเป็นคู่ชีวิต คุณอยากเป็นครอบเป็นครัวกับเขา คุณอยากให้เขาแบบมาสู่ขอคุณหรือคุณไปสู่ขอเขาก็ได้นะ นะคะ เพราะว่าได้ทุกเพศนะคะ ประมาณเนี้ยนะ เขาเข้าใจว่าคุณรู้สึกดีกับเขามาก แต่เขาพลังงานเขาก็รู้สึกดีกับคุณมากเช่นกัน แล้วเขาก็เชื่อมั่นด้วยว่าคุณน่ะ ค่อนข้างที่จะแบบทิ้งเขาไม่ได้ ขาดเขาไม่ได้หรอก เพราะว่าเขาทำให้คุณทุกอย่าง เขาดูแลคุณดีทุกกระเบียดนิ้วนะคะ แล้วเขาก็เชื่อว่าคุณน่ะเห็นคุณค่าในตัวเขาตลอดเวลาว่าเขาทำอะไรบ้าง ดีกับคุณแบบไหนบ้าง เนี่ยคือสิ่งที่เขามองกองนี้นะ พลังงานกองนี้นะคะ ซึ่งแนวโน้มคุณกับเขาจะบอกว่า มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานกันด้วย คู่นี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ลงหลักปักฐานสร้างครอบสร้างครัวเห็นไหมคะ มีแต่ความสุขชื่นมื่น มีแต่ความมั่นคงหมดเลย นะคะ เนี่ยเขาก็มั่นใจเหมือนกันว่า คุณมองว่าเขาเป็นคู่ของคุณ เขาก็มองเหมือนกันนะ ว่าคุณก็คงเป็นคู่ของเขาอะ ต่อให้บางครั้งจะแง่งๆใส่กันหรือมีปัญหากันบ้างอะไรไง แต่ก็กลับมารักกันอยู่ดี ประมาณนี้นะคะ ก็เท่านี้เนาะ ก๊อฟจะดูเป็นแค่คร่าวๆ guideline คร่าวๆ เท่านั้นพอนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ lida underscore tarot เข้าไปนะคะ ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ให้ก๊อฟด้วยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูกองที่สามกันนะคะว่า เขาคนนั้นเขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้างในตอนนี้เวลานี้นะคะ มาดูกันนะ อันนี้หมายถึงที่เขามองว่าคุณรู้สึกแบบไหนกับเขานะ ไม่ใช่ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ The Emperor The Fool อ่า แปดถ้วยนะคะ เด็กถือเหรียญ เก้าเหรียญค่ะ Devil Hierophant แปดเหรียญ สองถ้วย Magician นะคะ แล้วก็สิบไม้เท้า คนคนนี้นะคะ เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง เขาคิดว่าคุณรักเขามาก ถึงแม้ว่าคุณจะงอน ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะมีปัญหากัน ถึงแม้ว่าจะมีในเรื่องราวบุคคลที่สามมาแทรกแซงยังไง นะคะ เขาก็เชื่อว่าคุณยังไงก็ยังคงตัดเขาไม่ได้อะนะคะ คุณ คุณคงมองว่ายังไงคนคนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะไปเจ้าชู้ไก่กา หรือจะมีความสัมพันธ์อื่นใด หรือจะมีบุคคลอื่นมาเป็นตัวแปรจะเป็นใครก็ได้นะคะ แต่คุณก็คงเชื่อมั่นในตัวเขานั่นแหละว่าเขาจะไม่ทิ้งคุณ คุณ เขาเชื่อว่าคุณคิดว่าเขาคงยังมีความรู้สึกรัก ยังคงมีความรู้สึกหลงใหลในตัวคุณ หรือมีความรู้สึกแบบทิ้งคุณยังไม่ได้อะ <coughs> เขาเชื่อมั่นว่าคุณคิดว่าเขาอะคงไม่ไปไหนจากคุณหรอกนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งคุณอาจจะดูเหมือนงอนเขาเหมือนอะไรก็ตาม แต่เดี๋ยวพอเขามางอนนิดนึงนะคะ คุณก็คงแบบให้อภัยอะไรประมาณเนี้ย เขารู้สึกว่าคุณเองอะช่วงเวลาเนี้ยในบางคนอาจจะมาอยู่กับการอยู่กับตัวเอง อยู่กับการดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพนะคะ ดูแลทานผลไม้ ทานอะไรที่มันดูแบบเฮลตี้อะเนาะ มันมีอยู่กับเงิน อยู่กับทอง อยู่กับดูแลความสวยความงาม ดูแลความหล่ออะไรประมาณเนี้ยนะคะ เขาเชื่อว่าสิ่งที่คุณมองเขาเนี่ย คือคุณมองเขาเป็น The Emperor เป็นคนที่เหมือนกับ บางครั้งคุณอาจจะมองเขาดูเหมือนเป็นคนนิ่ง ดูเป็นคนมีอีโก้ ดูเป็นคน เป็นคนเฉย แต่เขาคิดว่าคุณก็มองเขาว่าเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่เจ้าชู้ <laughs> เขามองว่าคุณมองเขาเป็นคนเจ้าชู้นะ รู้สึกว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ แต่คุณก็รู้สึกดีอะที่แบบได้มีเขาอยู่ในชีวิตนะคะ บางครั้งตัวคุณเองคุณก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมคนนี้ดูนิ่ง อะไรประมาณเนี้ย คือเขานิ่งด้วยความที่เขามั่นใจว่ายังไงก็แล้วแต่ ต่อให้เขานิ่งกับคุณ ต่อให้ความสัมพันธ์นี้มันดู โอ้โฮ ต้องแบก ต้องประคับประคองกันไปหนัก ถึงแม้ว่าคุณจะทำเป็นงอนเขาบ้าง เงียบใส่เขาบ้าง อะไรเขาบ้าง บางทีดูทำแบบ no สน no care แต่เขาก็รู้เดี๋ยวคุณก็ใจอ่อนอยู่ดีอะนะคะ เดี๋ยวคุณก็ใจอ่อนกับเขา เดี๋ยวก็ไม่วายที่คุณจะต้องแบบ เพราะด้วยความที่เขาแบบ มองว่าคุณรักเขาอะ ต่อให้ความสัมพันธ์นี้มันจะมีในเรื่องของบุคคลอื่น ครอบครัว พ่อแม่พี่น้อง หรือแม้แต่ความสัมพันธ์อื่นเข้ามาแทรกแซงใดๆก็ตามแต่นะคะ เขาก็มองว่าคุณเองอะรู้สึกกับเขา คือรักเขา ผูกพันกับเขา ค่อนข้างที่จะใช้คำว่าแบบเหมือนกับ อยากมอบสิ่งดีๆให้เขา มีความค่อนข้างที่จะรักเขามากอะ รักเขามากจนไม่ว่าเขาจะเป็นยังไง คุณก็รักเขาเนี่ย เขาเชื่อแบบนี้นะคะ เขามองว่าคุณเหมือนกับมองเขาว่าเขาเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการทองโปรไฟล์ตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ แต่บางทีเขาก็รู้ว่าคุณน่ะอาจจะคิดว่าเขาดูแบบเป็นอิสระนะคะ ดูเหมือนกับจะวางแผนอนาคต แต่ก็ดูเหมือนไม่ทำอะไรเลยอะไรประมาณเนี้ย เขาคิดว่าคุณมองเขาแบบนั้นนะนะคะ ด้วยความที่ว่าเขาคงอาจจะรู้สึกว่าคุณมองเขาในภาพลักษณ์บางครั้งก็ดูเป็นลบ เป็นเชิงลบเหมือนกันนะคะ อย่างเช่น การเจ้าชู้ การเป็นอิสระ การที่แบบไปสนใจไปโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่าคุณนะคะ เนี่ยที่เขา ที่เขามองว่าคุณรู้สึกกับเขาแบบเนี้ย ซึ่งตัวเขาเองอ่ะ เขา เขาเหมือนกับเป็นคนที่รู้ทุกอย่างแหละ แต่บางครั้งเขาทำเป็นวางเฉย เขารู้ว่าคุณต้องการอะไร แต่บางครั้งคุณไม่ชอบแสดงออก คุณชอบเหมือนกับว่าปลีกวิเวกงอนบ้าง หันหลังให้เขาบ้าง แล้วเขาก็มั่นใจว่าคุณก็รักเขานะคะ คุณก็อยากที่จะแบบไปต่อกับเขานั่นแหละ ทั้งๆที่ความสัมพันธ์บางครั้ง คุณก็รู้ว่ามันหนักมันเหนื่อยมาก ความสัมพันธ์นี้ด้วยความที่เขานิ่ง นิ่งมาก แถมอาจจะมีคนนั้นคนนี้เข้ามาอะไรประมาณนี้ ตัวแปรอื่นๆ แต่คุณก็ยังพยายามไปต่อกับเขาอะค่ะ คุณก็ยังคงเป็นคนที่ให้โอกาสเขาตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เขาคิดว่าคุณรู้สึกแบบนี้กับเขา เขาคิดว่าคุณเป็นสองถ้วยคือคุณรักเขาอะ คุณรักเขามาก ต่อให้เขาจะทำกับคุณผิดบ้างดีบ้าง สนใจบ้าง ไม่สนใจบ้าง แต่คุณก็ยังคงรักเขา นี่คือความคิดของเขานะ แต่บางครั้งตัวคุณเองอะ ก็อาจจะมีบ้างที่แบบปล่อยวางนะคะ บางคนก็ปล่อยวาง เขามองว่าคุณคงจะแบบ บางทีก็เหมือนกับโหหนักเหลือเกิน เหนื่อยเหลือเกิน ปล่อยวางต่างคนต่างเป็นอิสระ ปล่อยให้เขาไปเป็นอิสระ ไปอยู่กับวัดกับวาอยู่กับการเล่นโยคะ การออกกำลังกาย การดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพ ไป drink ไปเที่ยว ไปพักผ่อนภูเขาน้ำตก อะไรประมาณนี้นะ บางคนนะคะ หมายถึงคุณน่ะ เขารู้สึกว่าคุณบางครั้งคุณก็ดูเหมือนกับเบื่อเขาอะ เบื่อเขาในในลักษณะนิสัยของเขาที่เขาเป็นแบบนี้ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองอะค่ะ นะคะ เป็นเพราะเขาไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณก็บางครั้งคุณก็เลยแบบไปอยู่ในมุมของตัวเอง อ่านหนังสือนะคะ ดูหนังฟังเพลงอะไรของคุณไป อยู่กับธรรมชาติอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วเขาก็รู้ด้วยนะว่าคุณนะชอบดูหมอดู <laughs> Magician เห็นไหมคะ ในความนิ่งเงียบของคุณบางครั้งคุณดูเหมือนแบบไม่สนใจอะไรดูเหมือนกับว่า งอนเขาโกรธเขาไม่ได้ใยดีอะไรกับเขานะ แล้วเขาก็เป็นแบบนี้กับคุณน่ะ เขาก็นิ่งกับคุณนะคะ แต่เขาก็รู้ว่าคุณแอบไปถามหมอดูหมออะไรประมาณเนี้ย อยากรู้เรื่องเขาประมาณเนี้ย คนคนนี้เป็นคนที่รู้แต่ชอบอมภูมิ เขารู้ว่าคุณต้องการอะไร เขารู้ว่าคุณชอบอะไรนะคะ แล้วเขาก็รู้ว่าคุณเองก็รู้ด้วยว่าเขาอะเป็นคนแบบไหนชอบแบบไหนเหมือนกับไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่อะนึกออกไหมคะนะคะ ซึ่งมันก็ออกแนวน่ารักอะนะ ก็แนวแนวน่ารักอยู่นะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ เขามองว่ายังไงจะหนักจะเหนื่อยจะนานยังไงจะจะชัดเจนไม่ชัดเจนเขาจะนิ่งเขาจะเฉยเขาจะเย็นชาบ้างอะไรบ้าง คุณก็ยังอยู่กับเขาตรงนี้แหละ แต่คุณอาศัยไปถามหมอดูเอาว่าเขาคิดอะไรเขาเป็นยังไง คนคนนี้เขาคิดแบบนั้นจริงๆนะ เพราะมีไพ่ Magician เห็นไหมคะนะคะ เหมือนคุณพยายามที่จะแบบอยู่นิ่งๆเงียบๆแต่สนใจเรื่องเขามาก อยากรู้เรื่องเขามากว่าเป็นยังไง บางทีคุณไม่รู้จากปากเขาคุณก็อาศัยว่าไปดูดวงเอา เนี่ยเขารู้ว่าคุณเป็นแบบเนี้ยนะคะ แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าคุณรักเขาสองถ้วยรักเขามากนะ ประมาณนี้นะคะ ก็ดูเป็นแค่แบบน้ำจิ้มพอเนาะนะคะ เป็น guideline เป็นแนวทางอย่าซีเรียสอะไรมากนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ เพราะมันเป็นพลังงานรวมเนาะ ประมาณนี้นะ ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ให้ก๊อฟด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวก็ แอดไลน์ lida underscore tarot เข้าไปนะคะ ประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ